กลศาสตร์วิศวกรรมหนึ่งนะครับ ระบบของแรงแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งข้อที่สามสิบหก ข้อนี้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ข้อนี้ถ้าทำความเข้าใจดีๆนะ โมเมนต์นี่เรื่องกระจอกเลยอะนะครับ มีแรง P นะครับ สามสิบ นิวตัน กระทำนะครับ ที่จุด C ดังรูปนะ ที่โครงสร้าง เอ บี ซี นี้นะครับ ให้หาโมเมนต์ที่เกิดจากแรง P ที่จุดรอบจุด B และจุด A เพราะฉะนั้นมีสองคำตอบนะครับ ข้อนี้มันน่าสนใจมากผมเลยทำให้ดู สาม วิธีนะครับ เพื่อจะได้วิธีไหนเราเข้าใจ แต่จริงๆมันก็เบสิกเดียวกันนะ เดี๋ยววิธีไหนเราเข้าใจง่ายเราก็เอาไปใช้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง ก่อนอื่นเลยก็คำนวณโมเมนต์ที่จุด B ก่อนเลย เราก็ดูที่จุด B เป็นหลักนะครับ แล้วเราก็ดูเลยครับว่าแรงมันตั้งฉาก บี ซี ตั้งฉากให้มาตั้งฉากอยู่แล้วสบายเลย เพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด B เนี่ยคำนวณง่ายๆเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ สามสิบ ใช่ไหมฮะ คูณกับระยะ หนึ่งจุดหก ก็เป็น สี่สิบแปด นิวตันเมตร ตามเข็มเป็นบวกนะ ตามเข็มเป็นบวก โมเมนต์รอบจุด B คำนวณง่ายๆ แต่คราวนี้ผมทำอะไร ทำไมแรงหายไป คราวนี้จุด B ไม่มีปัญหาแล้วคำนวณได้แล้ว ตอบไปแล้ว แต่คราวนี้จุด A เนี่ยครับ จุด A วิธีแรกเนี่ยคือ ผมจะสนใจแรงที่เราได้ทำการย้ายไปยังจุด B แล้วเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ ถ้ามันยังอยู่ที่จุด C อยู่เนี่ย จะคำนวณที่จุด A ยากใช่ไหมฮะ ผมก็ย้ายมาที่จุด B แต่อยู่ดีๆเราไปย้ายออกนอกแนวไม่ได้ แรงเนี่ยนะฮะ อยู่ดีๆเราไปย้ายออกนอกแนวไม่ได้ การย้ายออกนอกแนวได้ก็ต่อเมื่อเกิดโมเมนต์ที่เกิดจากการย้ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมย้ายไป อ่ะ สมมติย้ายจุด C ไปอยู่ที่จุด B ปุ๊บ ดังรูปทางขวามือนี้ย้ายมาแล้ว ต้องเกิดโมเมนต์ตามขึ้นมา เป็นโมเมนต์ที่เกิดจาก จากแรง P เนี่ย ถ้าเราอยู่จุด B อ่ะ แรง P เดิมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เกิดโมเมนต์ตัวนี้ตามมาด้วย แสดงว่าเราย้ายแรงต้องเกิดโมเมนต์ทุกครั้งนะครับ ถ้าออกนอกแนวนะ จะเกิดโมเมนต์ทุกครั้ง และโมเมนต์ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ล่ะ ก็ สี่สิบแปด ไง ก็คำนวณไปแล้วนี่ เพราะฉะนั้นรูปทางซ้ายก็จะเหมือนรูปทางขวาเป๊ะเลยนะครับ การย้ายแรงออกนอกแนวแล้วเกิดโมเมนต์มาด้วย คราวนี้พอเราย้ายเสร็จปุ๊บ แรง สามสิบ เนี่ย คำนวณโมเมนต์รอบจุด A เนี่ย เพื่อให้ง่ายเราก็ต้องแตกแรง สามสิบ เข้าแกน x แกน y นะครับ แตกเข้าแกน x แกน y ก็เป็น พี หนึ่ง กับ พี สอง เรารู้มุม สี่สิบห้า นี่ เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง ก็เท่ากับ สามสิบ cos สี่สิบห้า พี สอง ก็เท่ากับ สามสิบ sin สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด A ก็เลยเท่ากับ อย่าลืมโมเมนต์ตัวนี้เอาไปบวกด้วยนะครับ ลบ เอ็ม บี เพราะ เอ็ม บี ตามเข็มเนาะ ลบ เอ็ม บี แล้ว แล้วเกิดจาก แล้วก็โมเมนต์ที่เกิดจากแรง คราวนี้เรามาดูครับ แรง พี หนึ่ง ไปยังจุด A ระยะตั้งฉากคือ หนึ่งจุดหก เมตรนี่ใช่ไหมครับ เกิดตามเข็ม ก็เป็นลบเหมือนกัน พี หนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหก และ พี สอง ล่ะ พี สอง เกิดโมเมนต์รอบจุด A ไหม ไม่เกิด เพราะว่ามันผ่านจุด A ใช่ไหมครับ แรงผ่านจุด A บางคนบอกไม่ผ่านนี่ ไปข้างบน แรงมันเราต้อง project ตลอดแนวมันนะครับ project ย้อนหลังได้ด้วยนี่ มันผ่านจุด A เพราะฉะนั้นแรง พี สอง ไม่ทำให้เกิดโมเมนต์นะครับ ก็คำนวณเฉพาะแรง พี หนึ่ง ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะ สมการนี้สำคัญนะครับ ลองดูไปทำความเข้าใจ โมเมนต์รอบจุด A เท่ากับโมเมนต์รอบจุด B บวกด้วยแรง โมเมนต์ที่เกิดจากแรง เพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างนี้นะครับ ลบเป็นตัวบอกทิศทาง แทนค่าเข้าไปครับ ลบสี่สิบแปด พี หนึ่ง สามสิบ cos สี่สิบห้า ฟึบ เราจะได้โมเมนต์รอบจุด A เท่ากับลบแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เป็นลบ เพราะฉะนั้นตามเข็ม นี่คือวิธีแรก อาจจะยากนิดนึง แต่ลองดูวิธีอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาย้อนมาดูอีกรอบได้นะครับ ต่อไปวิธีที่สองเนี่ย ก็ง่ายนะ จริงๆ น่าจะเป็นวิธีแรก แต่ว่า เออ เอาเป็นวิธีที่สองแล้วกันนะครับ วิธีนี้ก็คือคิดในแนว x y ไปเลย แตกแรงเข้า x y แตกระยะเข้า x y ระยะหมายถึงจาก A ไป C นะครับ เข้า x y เพราะตอนนี้มันอยู่ในแนวเอียงๆสี่สิบห้า ใช่ไหม เราแตกเข้า x y ยังไง ก็นี่ครับ แตกแรงเข้า x y ได้อยู่แล้ว แตกระยะเข้า x y ก็คืออย่างนี้ครับ จาก A ไป C เนี่ย เราไม่พุ่งตรงใช่ไหม เราไป x แล้วขึ้น y หรือบางคนก็อาจจะขึ้น y แล้วไป x ก็ได้นะครับ แต่ผมไป x ก่อน ไป x ขึ้น y ก็จะได้ระยะตั้งฉาก เอ้ย ระยะในแนว x y ถูกไหมฮะ แตกเข้า x y คือแบบนี้นะครับ แตกเข้า x y เพราะฉะนั้นก็ง่ายในการคำนวณแล้ว เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง เกิดโมเมนต์รอบจุด A ตามเข็มคูณด้วย ดี หนึ่ง ถูกไหมฮะ พี หนึ่ง นี่ระยะตั้งฉากคือ ดี หนึ่ง ส่วน พี สอง คูณระยะตั้งฉากก็คือ ดี สอง พาเราหมุนตามเข็มเหมือนกัน ตามเข็มทั้งคู่เป็นลบ เพราะฉะนั้นสมการ อ่า ก่อนอื่นเราคำนวณ D ก่อนนะ เมื่อกี้ ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง คำนวณยังไง ก็ย้อนกลับไปข้างบนนี่มันยาว หนึ่งจุดหก ใช่ไหมฮะ แตกเข้าแกนแนวนอน เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหก cos สี่สิบห้า ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เมตร นี่คือ ดี หนึ่ง ต่อไป ดี สอง แล้วครับ ดี สอง ก็ต้องเกิดระยะ สอง ท่อนบวกกัน หนึ่งจุดหก บวกด้วย หนึ่งจุดหก ไซน์ สี่สิบห้า คืออันนี้เนาะ ก็จะได้ สองจุดเจ็ดสาม เมตร นี่คือคำนวณระยะให้เรียบร้อยก่อน ดี หนึ่ง ดี สอง แล้วก็เขียนสมการให้ถูกต้อง ตามเข็มเป็นบวก ทวนเข็มเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นทวนทั้งคู่ ลบ พี หนึ่ง เอาตามเข็มเป็นลบ ทวนเข็มเป็นบวกนะครับ โทษที ทวนเข็มเป็นบวก ตามเข็มเป็นลบ เพราะฉะนั้นลบทั้งคู่นะครับ พี หนึ่ง คูณ ดี หนึ่ง พี สอง คูณ ดี สอง อันนี้ดูให้ดีนะ พี หนึ่ง คูณ ดี หนึ่ง พี สอง คูณ ดี สอง ตามเข็มทั้งคู่เป็นลบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแทนค่าครับ พี หนึ่ง ลบเท่ากับ สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า พี สอง เท่ากับ สามสิบ คอส สี่สิบห้า ดี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ดี สอง เท่ากับ สองจุดเจ็ดสาม ก็ออกมาโมเมนต์รอบจุด A ก็จะได้เท่ากับ แปด ลบ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ตามเข็มเป็นลบเนาะ ก็จะได้เท่ากับข้อเมื่อสักครู่นี้ อ่าแล้วแล้วโมเมนต์รอบจุดจุด B ล่ะ อ่าก็คำนวณตรงๆเหมือนข้อแรกง่ายๆนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองสำหรับคำนวณโมเมนต์รอบจุด A เพราะจุด A มันไกลกว่ายากกว่านิดนึง ต่อไปวิธีที่สามครับ โมเมนต์รอบจุด A เหมือนเดิม โมเมนต์รอบจุด A เราก็วิธีที่สามนี่เป็น advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแรงที่เกิดโมเมนต์ต้องตั้งฉากกับระยะ แล้วแรงเนี่ยมันไม่ตั้งฉาก เราก็ project ไปให้มันเจอระยะตั้งฉากซะเลย นี่เรารู้แนวนอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเราเรารู้ว่าแรงเนี่ยมันมีแนวแรง เราก็ project ตามแนวมาเจอกันจุดนี้ มีค่าเท่ากันนะครับ เหมือนย้ายได้แต่ต้องอยู่ในแนวแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแรงนี้ก็ลืมตรงนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ project มาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สามารถแตกเข้า x เข้า y ได้ปกติใช่ไหมครับ คราวนี้มันง่ายยังไง ง่ายในการหาโมเมนต์รอบจุด A ไง ลองดูนะครับปึ๊บแรง พี สอง ผ่านจุด A เพราะฉะนั้นเพื่อตัดบางส่วนให้มันคำนวณน้อยลงเนี่ย เราใช้วิธีนี้ก็ดีนะครับ พี สอง ผ่านจุด A เราก็ตัดทิ้งไม่ต้องคำนวณ เพราะมันไม่เกิดโมเมนต์รอบจุด A แน่นอน เพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด A จะต้องเกิดเฉพาะ พี หนึ่ง เท่านั้น ถูกไหมฮะ ง่ายขึ้นเยอะเลย พี หนึ่ง เท่ากับ สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า แต่ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับ ระยะนี่มันไม่มีจริงไง ต้องคำนวณขึ้นมา คำนวณได้ไหมเอ่ย ได้อยู่แล้วนะครับ ก็กำหนดระยะให้เราให้เรียบร้อย ดี หนึ่ง เรารู้นี่ ดี สาม ก็เป็นสามเหลี่ยมใหญ่นี่ก็คำนวณได้ละ เพราะฉะนั้นหา ดี หนึ่ง ก่อนครับ ดี หนึ่ง เท่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม เหมือนเดิม ใช่ไหม หนึ่งจุดหก คอส สี่สิบห้า ส่วน ดี สอง เอ่อ ดี สอง นี่ก็คือ สองจุดเจ็ดสาม เมื่อกี้คำนวณไปแล้วเหมือนกันเนาะ ส่วน ดี สอง คือทั้งหมดนะครับ ส่วน ดี สาม ก็มีค่าเท่ากันเพราะมุมมุม สี่สิบห้า ดี สาม เท่ากับ ดี สอง ก็ สองจุดเจ็ดสาม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด A คำนวณง่ายมากครับ ก็คือ พี หนึ่ง คูณระยะตั้งฉากคือ ดี หนึ่ง บวก ดี สอง หมุนตามเข็มเป็นลบ ก็ได้ลบ สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า คูณ สามจุดแปดหก ได้เท่ากับลบ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับ ก็เท่ากับวิธีอื่นๆนั่นแหละนะครับ จะต่างกันแค่ทศนิยมนิดหน่อย เพราะว่าเราใช้ระยะหรือว่าไซน์อะไรไม่เท่ากันนิดหน่อยนะครับ ทศนิยมไม่เท่ากันเท่านั้นเอง แต่วิธีการหลักการเดียวกัน แรงคูณระยะตั้งฉาก เราจะใช้วิธีไหนก็เลือกเอานะครับ ทักษะคือสิ่งที่พัฒนาได้นะครับ แค่ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ เดี๋ยวเราก็จะ ชำนาญไปเอง